ทุบทั้งบ้านเลย แค่หมาตัวเดียวติดถือทุบทิ้งหมด
นั่นแหละช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย บ้านพังไม่เป็นไรเว้ย ให้แมวมันตายเพราะแมวมันตายยังไงก็ต้องรื้ออยู่ดีอ่ะ ไม่ให้มันตาย
เอาออกแต่กินได้อยู่เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์เลยนะ
ลูก
เลยเหรอ เฮ้ยตัวนิดเดียวเองนี่หว่า
ตัวนี้แต่มันกัด
ปล่อยให้มันโดดลงมา
ไม่เหรอ
นอนกัดไอ้นั่นแล้วชักมือเพื่อออกมาอีกแล้ว
เออนะ
มันควร
ไปเอาผ้านิ้วให้มันผืนนี้ เดี๋ยวก่อนอัดแป๊บนึงไอ้แป๊บนึงอัดไปเอาให้แล้ว
ไม่กล้าออกมา หิวสิตั้งหลายวัน
เอ็งทำรูใหญ่หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวมันจะออกเองนะ
เดี๋ยวมันก็โดดออกมาแล้วงานกำลังโดดออกมา ออกมา
ถุงนึง ค่อยๆค่อยๆลากคอนะอย่าลากแรง
มาโอ้โห
เย้
โอ้ยลายสวยด้วยอ่ะ
น้องน้องอันนั้นอันนั้นนี่อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้นะ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
มีกี่ตัวคะ
โชว์หน้าเข้าหากล้องเลย
เท่